สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพานะครับ ก็มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมแล้วก็แบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเหรียญวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับ คำชะโนดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็ได้มาแบบ เลี่ยมพร้อมบูชาแล้วนะครับจำนวนด้วยกันทั้งหมด ห้า เหรียญนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะพามารับชมความสวยงามนะครับ แล้วก็เปิดราคาแบ่งปันกันนะครับ เผื่อท่านใดนะครับได้รับชมแล้วชื่นชอบนะครับ อยากได้ไว้บูชานะครับ ก็แบ่งปันไปในราคาหลักร้อยนะครับ เป็นราคาเบาๆนะครับ รับประกันพระแท้นะครับ ผ่านพิธีแน่นอนนะครับ ในวันนี้นะครับก็มารับชมตัวเหรียญกันเลยนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ โดยในตัวเหรียญนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงครับเลี่ยมพร้อมใช้ แบบนี้นะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปของเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ ซึ่งใบหน้านะครับก็จะคล้ายๆกับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ต่อโคดรวยนะครับ ก็ใช้เป็นใบหน้าเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นองค์พญานาคแบบนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเขียนรุ่นนะครับ เป็นรุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะมีรูป สิบสอง นักษัตรนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ราศีประจำ ปีเกิดนะครับของเราทุกคนนะครับด้านล่างเขียนว่าคำชะโนดนะครับ จังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มีการต่อโค้ดดันหมายเลข number เอาไว้ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะต่อโค้ดนะครับ เป็น รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดของตัวเหรียญนะครับ ที่ต่อไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะต่อแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เลขโค้ดก็จะ run number นะครับ จากเลขหนึ่งถึง ห้าหมื่น นะครับ ก็คือเนื้อทองแดงนี้จะสร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็จะเป็นการต่อนะครับเลขหนึ่งถึง เลข ห้าหมื่น นะครับ ในด้านหลังเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็น องค์ เจ้าปู่ศรีสุโธกับเจ้าย่าปทุมมานะครับ ก็จะเป็น อยู่ตรงกลางเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นป่าคำชะโนดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการออกแบบเหรียญออกมาได้สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ได้รับชมความสวยงามของตัวเหรียญเบื้องต้นกันนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีเหรียญนี้นะครับ ก็ ชุดนี้นะครับได้เลี่ยมกันน้ำมานะครับ ก็อาจจะสะท้อนแสง แล้วก็เห็นความสวยงามของตัวเหรียญได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้ก็ต้องกอบกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็ จะเป็นองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ นี่นะครับจมูกโด่งๆนะครับ แล้วก็เป็นองค์พญานาคนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับอักขระชุดนะครับ แล้วก็สร้อยสังวาลนะครับ แกะออกมาได้คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ นาคราชนะครับนี่นะครับ เป็นแท่งชัดเจนแบบนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับ จะเขียนว่ารวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดไว้นะครับ อย่างองค์นี้นะครับก็เป็นองค์ที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับอ่านี่นะครับเป็นโค้ดเลขไทยนะครับ ตอกไว้แบบนี้นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับก็เป็นสิบสองนักษัตรนะครับนี่ครับเป็นปีประจำสิบสองนักษัตรของเรานะครับ ข้างล่างนะครับเขียนว่าคำชะโนดนะครับ จังหวัดอุดรธานีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ในฝั่งตรงนี้นะครับก็จะตอกโค้ดนะครับเป็นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับนี่ครับเป็นโค้ดตอกนะครับแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับเหรียญที่หนึ่งครับผ่านไปนะครับ ตัวเหรียญที่สองนะครับก็ เหมือนกันนะครับมีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับว่าใบหน้าแววตาคมชัดนะครับเพราะว่าเหรียญชุดนี้นะครับได้ทำการเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นกรอบกันน้ำพร้อมบูชามาแล้วนะครับแบบนี้นะครับ จะแตกต่างกันที่ด้านหลังนะครับที่เป็นเลขโค้ดนะครับ อย่างองค์นี้นะครับก็เป็นเลขโค้ดนะครับห้าเก้าแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็โค้ดก็จะตอบเหมือนกันครับรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญที่สองครับเหรียญที่สามนะครับ ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับไม่ได้มี รอยบุบรอยบี้นะครับเนื่องจากเป็นพระที่นำมาเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำไว้แล้วนะครับก็เลย ทำให้พระนะครับมี ความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับนี่ครับอย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นเลขโค้ดนะครับ หกหนึ่งศูนย์สี่นะครับ นี่ครับเป็นโค้ดตอกเหมือนกันนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น เลขโค้ดนะครับ หกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับนี่ครับ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่นะครับ ตอกก็เป็นโค้ดเหมือนกันนะครับรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับ นี่นะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับจมูกร้อยๆนะครับเนี่ยนะครับ แต่ดูง่ายสภาพสวยนะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับ อ่าอย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเลขโค้ดนะครับห้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นห้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับเป็นโค้ดตอกทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะครับนานๆนะครับคมชัดสวยงามนะครับจมูกร้อยนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เป็นพระ พิธีดีนะครับการจัดสร้างชัดเจนนะครับของ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ นะครับเป็นพระแท้พระสวยดูง่ายนะครับแล้วก็พิธีการจัดสร้างชัดเจนนะครับ จะสร้างโดยมูลนิธิ Miracle of Life นะครับปีหกสิบนะครับมีเกจิร่วมปลุกเสกมากมายนะครับตามพิธีตามตำรานะครับสามารถบูชาใช้พุทธคุณกันได้นะครับในเนื้อทองแดงก็จะสร้างจำนวน ห้าหมื่น เหรียญนะครับ มีทองแดงผิวไฟกับทองแดงผิวลุ้งนะครับ สร้างอย่างละ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ราคาบูชาจากวัดนะครับ ก็เหรียญละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในวันนี้นะครับเอกบูรพานะครับก็นำมาเปิดแบ่งปันนะครับ เอาไปเหรียญละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งนะครับเลี่ยมกันน้ำ แบบนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับ รับประกันพระแท้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ สนใจอยากได้ไว้บูชานะครับ แบ่งไปนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ หรือทางช่องทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดจำนวน ห้า เหรียญนะครับ ห้า องค์นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไว้ สามร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ ให้การติดตามรับชมนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ฝากไปเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ